ต่อไป200เจิดแรกเชิญครับ อันนี้ของรังไหน ของรังที่4โอเคนะครับอ่ะ200เจิดแรกเชิญได้เลยครับ พี่แล้วเมื่อกี้นะเจิดแรกมา พี่ท็อปเจิดแรกพี่ท็อป200พี่ท็อป เจ็บคอ <coughs> โอ้โห1448พี่รายการนี้นะครับใส่ได้เลยฮะ นะฮะ200ใส่ได้เลยครับพี่ชายอุ้ยเหรียญสุดท้ายแล้วองค์นี้น่าจะของแรงฮะพี่เอ็ม เนี่ยพี่ผมสำลักอะไรสำลักอะไรขนาดนั้นวะ หมดเลย ดีนะไม่ได้กินเข้าไปเยอะเมื่อกี้เนี่ยแอดมินกาแฟ
อืม
หมดเลยหมดขึ้นคีย์บอร์ดแน่เลย
ลองดู
203 2นะบอลขอบพระคุณครับนะบอลฝากกดติดตามด้วยฮะนะ ทำไม
พี่สมปอง
เฮ้ยปองได้
พี่กบได้
อันนั้นมันหน้ากากทอคอแอดมินอันนี้เมื่อกี้อาปาก้าแอดมินดูดิ
แกไปสิ แล้วก็ พี่สมปอง
เมื่อกี้นี้จ้ะ ยาฟ้า310พี่สมปอง อันนี้ไม่เจ้าใครอ่ะ
พี่แม็กอะ
310พี่สมปองจ้า นับ3 2 1ครับ นับ0ครับ270นะครับพี่คมกริตรายการพี่คมกริตนี่ฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่ชาย208นะบอลนับขิงครับ ถ้าไม่มีใครให้มากกว่านี้แล้วรายการนี้ขออนุญาตอยู่เหนือสัญญาณรับไปจิต การประชุมครับการไหล1448ฮะ แคปจอด้านหนึ่งได้เลยครับรายการนี้208นะบอลนะฮะ นะบอลฝากกดติดตามครับนะบอล นะครับ <coughs> ทีนี้คอคือไปหมดเลย <coughs>